ญี่ปุ่นเขาขายนะคะ แพ็คหนึ่งประมาณนี้ค่ะ สี่ร้อยสามสิบ เยนค่ะ เงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ แพ็คหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะกินผลไม้ตามฤดูกาลตามคำขอค่ะ มีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะคะป้าแป๋วก็ไม่ได้เอามานั่งกินให้ดูสักทีเนาะวันนี้นะคะป้าแป๋วจะมารีวิวส้มคินกังนะคะ หรือว่าส้มจิ๋วส้มเปลือกหวานญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส้มจิ๋วหรือว่าคินกังนี่นะคะ เป็นส้มที่มีประโยชน์มากมายมากเลยนะคะ ส้มคินกังนี่นะคะ เป็นส้มที่จะออกช่วงฤดูหนาวของประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือจะเป็นช่วง ประมาณ เดือนธันวาค่ะ ประมาณกลางกลางธันวาถึงกลางกลางมีนานี่นะคะ ก็จะหมดแล้วค่ะ ส้มคินกังนี่นะคะ เป็นส้มที่ออกตามฤดูกาลฤดูหนาวนะคะคนญี่ปุ่นถือว่านะคะ กินส้มกินกังนี่นะคะ จะช่วยให้แก้ไอแล้วก็แก้เจ็บคอด้วยค่ะ ตอนช่วงฤดูหนาวนะคะ เราอาจจะเป็นหวัดใช่ไหมคะ อาจจะเป็นไข้หวัด เปลือกของส้มกินกังนี่นะคะ ก็จะสามารถนะคะ ป้องกันไม่ให้เจ็บคอนะคะ ไม่ให้เป็นหวัดได้ค่ะ ก็กินแก้ไอแก้เจ็บคอได้นั่นเองค่ะ สวนของส้มกินกังนี่นะคะ ก็จะขึ้นชื่ออยู่ทางเกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งไกลจากบ้านป้าแป๋วมากเลย ป้าแป๋วอยากจะไปเที่ยวสวนค่ะแต่ก็มีอยู่นะคะ มีอยู่สวนสวนหนึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านป้าแป๋วเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไกลเหมือนกันนะคะ เป็นร้อยกิโล ป้าแป๋วคิดว่าถ้ามีโอกาสป้าแป๋วจะไปค่ะ ก็ติดต่อสวนเขาไว้แล้วนะคะ แต่เขายังไม่ได้ติดต่อกลับมาค่ะ ยังไงนะคะ ป้าแป๋วก็อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนส้มจิ๋วหรือว่าส้มกินกังญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะไปกันเนาะ ไปดูสวนกันรสชาติของส้มกินกังนี่นะคะ ก็จะมีรสชาติหวานนะคะ บางที่นะคะ บางสายพันธุ์ก็จะออกเปรี้ยวนำนะคะ บางสายพันธุ์ก็จะออกหวาน สายพันธุ์ที่ป้าแป๋วซื้อมาวันนี้นะ เป็นสายพันธุ์ที่ออกหวานเลยค่ะ ตะลักิมัส อืม อืม เราต้องคายเม็ดด้วยค่ะ รสชาติหวานอร่อยค่ะ อืม เปลือกของส้มนี่นะคะ จะออกซ่าๆนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เวลาเราเคี้ยวนะคะ เข้าไปเนี่ยโอ้โห รสชาติแบบกลมกล่อมลงตัวมากเลยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ป้าแป๋วก็ใช้นี่แหละค่ะ ส้มกินกังนี่แหละค่ะ ช่วยเป็นตัวช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ แก้เจ็บคอแก้ไอ อืม มีคนแชทเข้ามาหาป้าแป๋วนะคะ เขาบอกว่าป้าแป๋วค่ะป้าแป๋วผมซื้อส้มกินกังมานะคะ ผมกินไม่ได้เลย ทำไมกินไม่ได้หรือป้าแป๋วถาม ผมปอกเปลือกออกข้างในมันไม่มีอะไรเลยอ่ะป้าแป๋วผมจะทำยังไงเขากินกันยังไงนะคะ คนที่แชทถามป้าแป๋วมานะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ เราไม่ต้องปอกเปลือกเลยนะคะ เรารับประทานเรากินได้ทั้งลูกทั้งเปลือกได้เลยค่ะ อืม อืม หยิบเอาเลยค่ะ อืม เปลือกเขาจะออกซ่าๆทางจมูกหน่อยนิดนึงนะคะ หวานกลมกล่อม อืม ต้องขอบเปลือกเขาตรงนี้นะคะ เวลาเราเคี้ยวไปนี่นะคะ เขาจะมีความฉ่ำ อืม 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 เห็นไหมคะ เขาจะมีความฉ่ำ อืม เปลือก อืม ข้างใน อืม ผลไม้ไว้ใจป้าแป๋ว มีคนถามมาเยอะเหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับส้มกินกังนะคะป้าแป๋วก็เลยอยากจะรีวิวนะคะ อยากจะทำทิ้งไว้ใน YouTube เผื่อใครนะคะ อยากจะรู้อยากจะเห็นหน้าตาของส้มกินกัง หรือว่าส้มจิ๋วเปลือกหวานญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็ค้นมาแล้วก็มาเจออาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อืมป้าแป๋วกินไปเยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็พามารีวิวส้มจิ๋วส้มเปลือกหวานญี่ปุ่นนะคะ หรือกินกังค่ะ นี่ค่ะ แคปไว้นะคะ ยี่ห้อนี้ที่ป้าแป๋วซื้อมานะคะ เขาจะมีรสชาติหวาน อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยเด้อ อย่าลืมนะคะ <laughs> เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย